สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดจากทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเรานะครับ ก็มาดูทัศนะมวยเด็ดๆครับ วันนี้ครับมาดูนะครับทัศนะมวยครับของ ศึกจ้าวมวยไทยครับซึ่งจะถ่ายทอดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเวลา 12:15 น.ครับจนถึงเวลา 14 นาฬิกาครับเป็นการต่อยในระบบปิดนะสมาชิกครับในเวทีไม่มีเซียนมวยเข้าค้ำนะครับพวกเซียนนะครับราคาหูนะครับอย่าไปพลาดกันที่หน้าตู้นะสมาชิกนะ คู่แรกครับเป็นเดชฝั่งโขงจอนAMA นะสมาชิก135 ปอนด์มาลด 0.2 ปอนด์พบบัวเขียวปอเปาอินนะครับ135 ปอนด์ลด 0.2 ปอนด์สมาชิกครับ คู่ที่2นะครับ คู่แรกนะครับเรทราคาเปิดมาที่เจ้าเดชฝั่งโขงครับเป็นต่อในราคา5-4นะครับสำหรับคู่ที่2ครับเป็นเพชรสาธิตหมูปิ้งอร่อยจงเบยพบกับน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้นะสมาชิกครับคู่นี้นะครับต่อยกับพิกัด109 ปอนด์นะครับเพชรสาธิตสาธิตสดีเนี่ยมา เจ้าสาธิตหมูปิ้งอร่อยเพชรสาธิตนะครับหมูปิ้งอร่อยจงเบยนะครับ มาลด เท่าพิกัดนะครับส่วนน้องแชมป์ครับมาลด 0.2 ปอนด์นะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ ตอนนี้ราคาขยับไปที่น้องแชมป์นะสมาชิกนะครับขยับไปที่น้องแชมป์นะครับเป็นต่อในราคาเสมอนะครับคู่ที่3ครับเป็นฉมวกเพชรนะครับ ไฟเตอร์มวยไทยพบกับพลเอกอขนเมืองนะครับเรทราคานี่เปิดมาที่ฉมวกเพชรเป็นต่อแพงนะสมาชิก 5-2 เลยนะครับ ต่อยกันพิกัด147 ปอนด์นะสมาชิกครับ ฉมวกเพชรเนี่ยครับมาเท่าพิกัดครับส่วนเจ้าพลเอกครับมา ลด 0.4 ปอนด์คู่เอกครับเป็นเพชรเมืองช้างเสียเชฟบุญธรรมครับพิกัด113 ปอนด์มาลด 0.4 ปอนด์พบกับ หยกเพชรครับสกุลระวงนะครับมาเท่าพิกัด133 ปอนด์ครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่เพชรเมืองช้างครับเป็นต่อในราคา 5-2 นะสมาชิกครับสำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกครับให้ลงทุนลองไปที่เจ้าบัวเขียวนะสมาชิกครับมีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอานะครับคู่ที่2ครับเล่นไปที่น้องแชมป์นะครับมีราคาก็ขยับขยายคู่ที่3นะครับชอบฉมวกเพชรแต่รอราคาตื้นค่อยเล่นนะสมาชิกครับราคามีตื้นมาให้เล่นแน่นอนครับสมาชิกอย่าเพิ่งไปต่อแพงนะครับเพราะราคาเปิดมา 5-2 นี่ถือว่าแพงมากนะ คู่ที่4นะครับชอบเพชรเมืองช้างรอราคาตื้นค่อยเล่นเหมือนกันนะสมาชิกอย่าเพิ่งเล่นนะครับรอราคาตื้นค่อยเล่นเนื่องจากไม่มีเซียนไม่มีขาใหญ่ในเวทีเขาไปค้ำราคานะครับราคามวยพลิกได้นะราคามวยแพงอย่าไปต่อครับก็บอกกันไว้เลยนะครับราคามวยถึง20ไม่ต้องต่อนะสมาชิกครับมีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอานะครับก็โชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านครับรวยๆเฮงๆครับอย่าลืมกด แชร์นะกดไลค์นะครับส่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ